ต่ำเนาะ
กล้องงามมาเลย
สาวบ้าน
สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาริต้าสาวผมยาวเด้อ หัวอยู่หัวหยองหัวฟู
โอ้ยหัวพึ่ง
หัวพึ่งสะพึงมาก เลยมีการแอบอีก
สบายดีแม่ตีสะพายบ้านสวนเด้อจ้า
เขาออกมาซื้อตามซื้อปิ้งเป็ดซื้อเกาเหลาเนาะเพราะว่า
ปลิงเปล็ด
ฮ้อนๆมานี่อยากสดน้ำอู้ อยากกินตำเผ็ดๆอยากกินแห่นนัวๆ
แทนที่จะอยากกินน้ำเย็นๆน้ำเย็นๆแค่นี้เพื่อกงกันข้าม
เอ้าบัดยามฮ้อนก็กินซินดาเถอะเลยจ้ะ เออบ่ได้กินโดนเลยเนาะซินดาอยู่สวน
คือว่ามันบ่พอดีนะเจ้าเนาะ บ่กินดีกว่าฮ้อน มันฮ้อนมันหนหวยอะทุกคน
ก็ต้องยามฝนตกบ่
มันคือขาวใช่ไหมเธอเบิ่ง
สวยอะไรนี่
อืม ขาวจังเลยอะเนาะ
ออกไปสวนบ่
อ่า
อากาศฮ้อนแท้ฮ้อนว่าจนบ่อยากออกไปไสเบิดมื้อนี่ แล้วแม่กะห้องเพิ่นแอร์บ่เย็น
อืม
หาก็ให้เขามาแปลงให้จึงว่าใครแน่เนาะ
สร้างแอร์ในตำนานบ่คือช่องสร้างแอร์ในเฟซเลย
หนาคนละเบอร์บ่
เออหน้าคนละเบอร์หุ่นคนละเรื่องเลยนะ
เอามันมีหลายเดี
เขาเลือกซะ
อย่าเปรียบเทียบสิ
เขาเลือกบ่ได้เอ้า
เอออย่าเปรียบเทียบ
เว้าซื่อๆดอก
สุดทะเลปิงเป็ด
ห้าสิบฟังเก็บบ่ฮอดสองร้อย
ห้าสิบพันแต่ก่อน
บ่ฮอดร้อยบาทซ้ำ
แต่ก่อนสุดเศร้าหาสุดสามสิบสุดสี่สิบห้าสุดห้าสิบ เนาะ บ้านทุกคนนี่จักองศา
ค่าคนเนาะ
เขาเบิ่งว่าความร้อนเฮาค่ะจักองศาอยู่นี่
เบิ่งอยู่ไสเนาะ
ว่าสวรรณเขตสามสิบสามองศาอันนี้ถือว่ายังอันไหนเลยยังเย็นลงมาแล้วมื้อนี้หาสูงสุดหันสามสิบหกองศา โอ้ยร้อน เราสิพากันไปนั่งกินอยู่เฮือนพุ่นแหละเนาะแล้วประมาณ แรงๆค่ำๆมาจากสิออกไปสวนเพราะอากาศร้อนแฮงสิไปนอนอยู่สวนมื้อนี้ อันนั้นไปโรงเรียนเลยเดะวันจันทร์คันเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์แหละอันนั้นมานอนเฮือนสวน และยามเข้าโรงเรียนแล้วเพิ่นไปนอนเฮือนที่ว่าใกล้ตลาดหั้น เฮามานี่จักมื้อแล้วเฮามาวันที่หนึ่ง มื้อนี้ก็เป็นวันที่หกแล้ว ซึ่งว่าลิตามีนัด ว่าจะไป อ่าไปไทยนำเอื้อยเนาะเพราะว่าเอื้อยหันไปเอาเครื่องมาขายใหม่เครื่องเพิ่นหันเบิดแล้ว สมิตว่าสิไปช่วงสงกรานต์ก่อนสงกรานต์หันเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวแล้วก็ตัดสินใจบ่ได้ไปแล้วก็วิทย์ปีใหม่ต้นเดือนห้าแล้วก็ว่าสิไปเนาะ ไปเพิ่นบ่มีหมู่ไปเพิ่นก็เลยชวนลิต้าลิต้าก็ขอบให้เพิ่น ให้เพิ่นก็ให้ไปให้เงินมาพร้อมอีกโอ้ดีดีดี <laughs> รอบก่อนนี่เอื้อยได้ออกค่าใช้จ่าย รอบนี้ก็เอื้อยก็สิออกค่าใช้จ่ายมีแต่เฮาคุ้ม คุ้มอาหารการกินเฮาซึ่งว่าค่ารถ เอื้อยสิจ่าย แล้วก็ค่าบ้านพักโรงแรมเอื้อยก็สิจ่าย เฮาก็ไปเป็นหมู่เอื้อยหั้นแหละเนาะทุกคน ถ้าให้เฮาหารทุกอย่างเฮาก็บ่ไป เพราะว่าเฮาบ่ได้ มีอันเวียกว่าจะไปพุ่นเด้ ถ้าสมมุติเฮาชวนเจ้าไปบ่อนใดบ่อนหนึ่งแล้วเฮาให้เจ้าออกช่วยเฮาเด้เจ้าสิว่าจั่งใด
บ่ไปแล้วเนาะ
<laughs> อยู่บ้านดีกว่า
เต็ง เต็งบ่มีเงินเฮ้ย
อยู่บ้านก็ดีอยู่แล้วอ่ะ
อยู่บ้านก็ดีอยู่แล้วถ่ายคลิปหมอๆแม่ๆอยู่บ้านก็ดีอยู่แล้ว
<laughs> สำเฮาตอนนะบ่แล้วหันเพิ่นก็บ่ได้เอานำเฮาเลย
เออ
ตัวค่าบ้านพักก็เด้ มาวันนี้ อากาศร้อนแฮงเนาะ นี่คือสามแยกอัศพรนี่แหละเป็นสามแยกที่
กัน บ่คัน
ไปอัศพรแล้วก็ไปสวรรค์เซโนแล้วแล้ว
เออกำลังฟังทาง
ทางไปบ้านสวนเฮากับอัศพรนี่แหละ ไป
เอาพักอยู่
ซื้อปิ้งเป็ดค่ะ
เอา
ไปแวะเอา ออกทางนี้เลย ออกทางนี้เลยก็ได้ สิไปแวะเอาส้มตำแล้วก็
ส้มตำ
อุ้ยอุ้ยโทษเด้อ
โอ้แต่พอเท่าสิ
เบิดเลย
เบิดแล้วแล้ว
เอาส้มตำแล้วก็เกาเหลา
มีคนแจกเรา
ฮะ
เอ้ยสิบอกเอ้ยสิยอมบ่กินหลายแล้วแสนนึง
เมียง
เอาไปว่าอย่าไปกินปิ้งเป็ดอยู่
เออ
บ่ได้แล้วฮะ
เปล่าเมนูเฮา ตำซั่วนี่แซ่บที่สุดในบ้านน้องเห็นเลยเนี่ย
อืม
แล้วก็เกาเหลาแล้วก็ปิ้งเป็ดแถมตีนให้หลายๆเนาะ
เห็ดแต่ตีนเรา
อุ้ยไม่ใส่เสื้อติดเหลืองแน่ๆเลย
จะถ่ายสิ
บ่คงบ่ติดหรอกพี่
ติดเห็นนมเลยติด
บ่ติด
เป็นน้อง
เราสิมากินกันเลยนะทุกคน
มาเด้อจ้าพี่น้อง
หน้าตา
อืม
ไปซื้ออัน
พัดลมมาไป เดี๋ยวค่อย
ไปซื้ออย่างของ น้ำ
แต่เรียง
แตะเลียง หวานหวานบอกให้ใส่มะนาวสามหน่วยใส่มาแล้วแต่ว่ายังหวานอยู่หั่นนะ
น้ำเนาะ
ก็เลยมาใส่อยู่บ้านอีกสามหน่วย กลับกลายเป็นว่าโคตรสม
จะรับตา
อืม
อีหยังก็บ่ดีเนาะคนเฮา
หวานไปก็ดีบ่ดี
จิบดู
สมไปก็บ่ดีไปก็บ่ดี
หวานเกินก็ไม่ดีส้มเกินก็ไม่ดี
อืมคันดูดอยู่ทั้งหลุมมันยังรู้สึกหวาน
ต้องตีสั้นนั้น
อืม
ก็
อืม
มันก็สมกันอีกแล้ว
ไม่ใช่
อะไร
เบิ่งดู
อริตาหากระบี่น้ำน้ำแทง
โอ้
หวานหวานจนรับตา
มังนาวหกหน่วย
แซ่บ
ของเขามันเป็นมังนาวหน่วยน้อยมันจึง
อ้าวพ่อไหม
ผสม ตามมาเด้อ
ผมกินดอกกันเลย
แมน
กินเป็นอย่างเนี้ย
ตั้มนี่เออแมทเรา
เราว่าเราไปอยากกินหยังเราสิเดินทาง
เออเราเมืองมาแรงเนาะ อันนี้
ใครว่าบ่ใช่ เออพี่ว่า ลูกจ้าเออสิ
<laughs> เขายังไม่ได้เห็นหยัง
เออสิแกงกุ้งใช่บ่กินกินนะ ให้สิเฮ็ด ถ้าบ่กินน้ำได้เฮาบ่ได้ยากเห็นบ่ทุกคนเห็นอาริตาขี้บ่กิน
ไอ้ขี่มาเอฟซีเบิ่ง โอ้จักโต้จะเห็น จักโต้ถาม
อย่างนี้ ฮะกินให้เบิ่งมาดิ
แม่นขี่ให้เบิ่งแล้วก็ซิมให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
บ่อยากเฮ็ดหั้นนะก็อยากกิน
อยากจะใส่เฮาเอ้ย
เออ
แต่ให้ไปลวกแล้วเจ้าหาเนาะฮู้
อืม เออฮู้ว่าใส่เจ้าบ่ได้ ใส่ซื่อๆแต่เฮ็ดบ่ได้บ่เฮ็ด ก็เฮ็ดเองคือเก่า เดี๋ยวคือแบบบางทีเป็นเป็นแม่เลยตาแล้วแหละ
อืม
<laughs> ครูทันน่ะนะ
เราจะเป็นแม่คนหนึ่งแบบ
อืมก็จะเป็นแม่คนหนึ่งแล้ว
แซ่บตำซั่ว
หนูว่าใช่ว่าใช่เด้อ อืม
เป็นแต่บ่มีถั่วงอก
อืม
ครับ
มันบ่แม่นเกาเหลามันต้มซีนซื่อๆ เกาเหลามันต้องเป็นชิ้นเปื่อย
มันบ่มีชิ้นเปื่อยค่ะ
อืมชิ้นเอา
เพื่อนอาริต้ามาบ้านเนี่ยทุกคน มาเธอได้ให้แม่น มีงานเธอนั่น มาบ้านฮอบนี่มีสามงานที่กำลัง แย่งชิงตัวอาริต้า
ปัดดาราเนาะเฮ้ย
<laughs> หนึ่ง เด้อ หนึ่งคือว่าจะไปไทยกับเอื้อยเนาะวันที่แปด
อืม
มาวันที่สิบเอ็ดสิบสองนี่แหละ
สี่
สอง แม่ต้า เพิ่นจะมีแผนไปทำบุญอยู่เวียงจันทน์และเพิ่นสิฉวยโอกาสไปหลิ้นเที่ยววังเวียงหรือว่าหลวงพระบางนี่แหละ
ถือโอกาส ถือโอกาส
แม่น เพิ่นสิถือโอกาส <laughs> ถือโอกาสไปหลิ้นวังเวียงแล้วก็ หลวงพระบางเพิ่นให้อยากชวนอาริต้าไปนำพอได้เออถ่ายคลิปเป็นความทรงจำแล้วก็ถ่ายรูปให้แม่ๆเพราะว่าไปนี่ก็ หลายส่ำเราไปไทยตอนนั้น ไปรถตู้แบบนั้น
หัวมือแท้จะสิหลายทำนั้นอยู่บ่
อืม
อันนี้เฮียไปน้ำลายเขา
บ่มีหยังแน่นอนเลย
อืม
ว่าว่าสิไปแต่ฮอดมื้อมันเพิ่นก็คา
อืม
และ เพิ่นหั้นมีที่บ่ว่างให้นั่งหาสองที่ที่เพิ่นอยากชวนอาริต้าแล้วก็อ้ายเผิ้งหั้นไปนำเพิ่น เราก็ยังบ่ทันได้บอกอ้ายเผิ้งซ้ำ แต่เบิ่งคือเลาสิบ่ไปดอกเพราะว่ามันไกลหั้นนะ แล้วก็เราก็ยังบ่แน่ใจว่าเราสิได้ไปนำเพิ่นบ่เพราะว่าเรามีนัดแท้ๆหั้นแม่นเราจะไปไทยนำอลิสเพราะว่าเพิ่นบ่มีหมู่ พนักงานที่สามก็คือ บุญบ้านดงเห็นวันที่สิบ
บ่ได้อยู่
<laughs> เออไผอารันว่าเพิ่นบ่ได้อยู่ว่าซะ บ่ม่วนแหล้ว
อืม
<laughs> ยังดีอยู่
มึง มึงบ่ต้องอยู่ <laughs> มันบ่ได้อยู่
อืม
ไม่ต้องอยู่
บ่ต้องอยู่ดิ
อืม เออแมดดี้เปล่า
อืม
อยากให้อยู่
ไม่ตีเหงาเลย
เพราะว่า
ร้านยังคล้ายเพิ่นมีหมู่ผู้ชาย ไอ้กี้สิหาใช่ไหม
หมู่อันสุดท้ายก็มีแต่ผู้ชาย
อืม
กับหมู่แต่ละคนก็บ่ยอมเอาเมียมาหั่นน่ะ
อืม
<laughs> บ่ฮู้แหละมันเป็นแผน
แล้วก็ดราม่ามันก็มาลงที กูบ่ถ่ายคลิป
บ่ มันเป็นแผนอลันมันให้เจ้าเอาลูกอยู่เฮือนแต่ผู้ชายสิไปเอง
อืม
เชื่อบ่ <laughs> คือในสามงานอาริต้าตัดสินใจบ่ได้แต่ว่า งานที่สำคัญนี่แม่นสองงานก็คือ งานที่จะไปไทยนำอลิสและก็สอง ไป เวียงนำแม่ต้า ในสองงานสามงานเนี่ยมันถือวันเดียวกันเลยเริ่มต้นวันที่แปดนี่ว่าสิไปไทย แม่ต้าเริ่มสิไปหันเวียงจันทน์หาวันที่เก้า และงานหาวันที่สิบ แต่ก็เป็นจริงในสามงานเขา คันเฮาได้ไปไทยหัน
เลือกสักอย่าง
คันเลือกอย่างหนึ่งคันเฮาได้ไปไทยน่ะคือเฮามาวันที่สิบเอ็ดสิบสองพู้นแหละ
มามาทำงาน
แม่งานก็คือจบงานแม่ต้าคือมาแล้ว
อืม
ทุกคนคิดว่าเฮาควรไปงานใดดี แม่ต้าก็มาแอวแต่เช้าพู้นใด ไปนำแม่ไปนำแม่เดี๋ยวสิโทรบอกอลิสเลื่อนเพิ่นว่า แต่อลิสมันจองปี้ทุกอย่างไว้แล้วหั้นนะ
อืม อืมไม่ทันแล้ว
บัดกูน่าอยากไปสิตายบ่ให้ไป บ่ชวนกูอีก
<laughs> ผมเป็นผู้ชายผมเป็นอากกต้องดูแลทางนี้
รู้สึกว่า อืม โอ้ยเขาบริไปสายน้ำมูเลย
เอ้าก็มีลูกอีกด้วยบัดนี้
มันกลับไปเอง อืมมึงไม่รู้ก็บริไปเนาะ กลับไปเวียดกินกับบริไป
โอ้แม่นแล้วนะ
อืม
บ่ได้น้อยใจดอก
น้อยใจอยู่
บางทีละมาเฮาจวด
<laughs>
เนาะ
เอ้าบัดตอนซุเพิ่นอยากไปเราก็ยังอยู่เรือนให้เด้
อ๋อเราบริไปเที่ยวแบบนั้น
แต่ว่าเพิ่นอยากลองไปแบบนำแม่นำหยังบ่ ไปเที่ยวใช่ปะ
ประหยัดเด้
อะไรมีแผนไปรูดแม่
อยู่
อืม
นี่ค่ะ
เอาประหยัดเลยฉัน
เออ
อยากไปหารูดแม่
มันไปเองนะเบิดหลาย
อืม
ป้าไปไทยตอนนะ สำแบบมีแต่คนเอาใจหมู่นะลูกอยากกินหยังก็นั่นนั่นนี่แบบครัวไม้หมูทำงานแรกเลยนะ
ถ่ายคลิปให้ดิ
ถ่ายรูปถ่ายคลิป ปีไปไทยหั่น ป้าอยากกินปูตัวใหญ่ก็ได้กินอยากกินกุ้งตัวใหญ่ก็ได้กินอยากไปเซเว่นซื้อของหยังก็ได้กิน
อืม
แบบว่าจูใจแล้วก็ซื้อ เค เอฟ ซี แบบฮ้อนๆกินในรถอีก
อืม
ของหันยังบักอะไรอย่างเด้สิกินบ่เบิดแล้วก็หิวมาบ้านให้ซุเพิ่นกินต่อ
อยากกินแต่ของเหลือหมดเลยเนาะ
ตัวบ่เหลือก็มี มีพี่ไหม
เอ้ยเขาชื่อว่าดอกแครอทนี่
อืมเอาเลย
ไม่ถึงเลย
ยาจะเจ็บท้อง
เหม็นปลาแดก เหม็นปลาแดกหรือเหม็นอะไรบ่อาบน้ำ
ปลาแดก ทุกกิเมนเนี่ย
ขนาดนั้นแล้วเชื่ออยู่ดิ
พูดให้น้อง
เอาอะไรนะ
ตัดสินใจบ่ได้เลย
อืม
เดี๋ยวสิโทรปรึกษาแฟนอีก
อันเดียว
คันเราตัดสินใจว่าสิมาเราก็ สิยกเลิกทางอลิส แล้วมันก็
เอามันเรื่องบ่ได้สวัสดีจ้ะ
อืมแล้วก็เครียดเอาจองไปแล้ว
เลื่อนบ่ได้จองแล้ว
จ้องหยัง
จองเครื่องบินบ่
จองปี้รถ
เอา
จองปี้รถแล้วก็จองโรงแรม
อืม
อยู่ไทยหั่น
อุ้ย
คันเลื่อนเลื่อนไปแล้วมันไปถึงมือที่มันห้องเต็มอยู่แล้วนะ
อืม
เขาไปส่งเงินคืนจำนวนเต็มได้
อืม อืม
ประมาณหาสิบหาสิบผมอยาก
มันเรื่องกินมื้อน่ะ
มันแล้วแต่อัน
มันฟุ้งใส่แล้วก็
โรงงานเอ้ยโรงงานค่ะ
ไปจุ่ม
แล้วแต่บางพัก เจ้าคิดว่าเราควรไปทางใด
ตั้งใจเห็นไหนบ่ได้อือไอ้นี่
บ่ถาม
ลำบากใจมือมากก็พอแห้งเนาะมาลำบากใจตอนนี้อีก
อืม มันลำบากตอนสิไปหันไปนี่อีกอ๋อ
ตอนละ
ลำบากใจตอนมาก็พอแห้ง
ว่าอะไรลำบากใจสิไปไสดีวะเฮาลำบากใจสิได้ไปอยู่บ่
อืม ลำบากใจบ่มีเงินไปเหรอ
เดี๋ยวอัน
คนละเรื่องเลยเนาะ
ไปอย่างหนึ่งก็ดีทางหนึ่งก็อย่างหนึ่งก็ดีอย่างหนึ่ง ในสามงานนี่ก็โอเคเบิดสามเลยนะ แต่มันผัดถือเวลาเดียวกัน
มือเดียวกัน
อืม เฮ้ยป้าตัดสินใจสอยปะ
เออ บ่ต้องไปใช้เราอะ
ต้องไปใช้แล้ว
ไม่ต้องไปใส่ทางนั้น
อืม
เมื่อปักเซคืน
จบ
แล้ว
บ่ต้องบ่ต้องคิดอย่างไร อืม สามงานที่เลือกไว้ไปงานที่สี่กลับประเทศ
ถิ่มทุกงานบอกไปปักเซคืน
อืม อ๋อตัดสินใจยากแน่
ลำบากใจเว้ย
อืม
คันว่า แบบว่างานมันไล่เลี่ยกันเบิดสามงานเนี่ยก็สิสิบื้นนะมาแต่ไทยแล้วก็สิไปนำแม่ มาแต่นำแม่ก็สิลินบุญสินะ
อืม
อืมจะละมามื้อใด
อืม
เรามาก็เรามาวันที่สิบ
อืม
เอ็ด
อืม
งานที่เก้าที่สิบ
อืม
เอา ก็หมู่ว่าถ้า
คิดคิดอะไรไปลิ้นคิดคิดอะไรไปลิ้น
ก็หมู่ว่าว่าถ้าสมมุติงานมันบ่ถึกมื้อเดียวกันหั้นนะหมู่คันมันติดติดกันเลยค่ะหมู่ก็สิยอมบื้นคันเมื่อยหั้นนะ
อืม อืม
อืม
เข้าใจบ่
เบื่อเลยใส่สโลม
<laughs> เพราะว่าหมู่เคยอั่นบื้นนะตอนไปเที่ยวไทยค่ะ เมื่อย
จบงานมาใส่สโลมเลย
ไปนำแม่รู้สึกว่าเมื่อยเมื่อยตอนน่ะ แบบกลางเว็นเราถ่ายรูปถ่ายคลิปเนาะตอนแลงมาซุเพิ่นเพิ่นนอนแต่เราผัดต้องตัดคลิป
ถ่ายรูป ตัดคลิป
นอนค่ะประมาณบ่ายโมงสองโมงเพิ่นตื่นหกเจ็ดโมง
บ่
บ่อิ่มบัดนี้
ก็บ่เฮ็ดแบบอ้ายถ่ายถ่ายถ่ายไว้มาตัดลงตอนหลัง
ดอง
โอ้ย แบบเพิ่นทำบ่ได้
อลัน
เอฟ ซีหมู่ท่าเบิ่งอยู่
บ่ได้ อืม
เอฟ ซี แฮ่งอยากให้ลงแบบถ่ายปุ๊บลงปั๊บ
อืม
ไลฟ์สดเลย
อืม
ไลฟ์สดผัดบ่ได้เงินเด้คันมีคนโดเนทก็ใครแน่
อืม
อ้าว ไลฟ์สดไปนำแล้วก็ดูนี่ไปนำ
ไปเบิ่งไว้นั่นโดเนทมาเด้อดิ
บ่
สมัครสมาชิกเด้
ส่วนหลายบ่ส่วนหลายช่องหมู่หั้น
เป็นสมาชิกเอา
เบิ่งโฆษณา support โดยการเบิ่งโฆษณาให้ ส่วนน้อยสุดที่จะมีคนโดเนท
ของเขาบ่มีเลย
นี่
ของค่อยนี่
โดนโดนเทื่อคันมี คือตอนไปไทยตอนนั้นเราโดเนทมาร้อยหนึ่ง
ตอน
อืม
แต่ว่าในหั้น มันก็หักไปอีกเด้
เหลือเจ็ดสิบ
อืมแม่นแหละ
อืม มาเด้อทุกคน
อืมลืมหมดแล้ว
เดี๋ยวกินนี่แล้วเราก็สิออกไปนอนอยู่สวนแม่ตาเพิ่นยังถ่ายอยู่สวน
อืม เราบอกเขามาชวนพ่อปะ
ลูกนะ
แน่ บ่ไปไทยได้ซะไปเอาเอามันซะ
เออไปไทยยังว่าแบบไปหาเงิน ยังว่าไปแน่นี่ก็รับไปหลีกนะบ่อยากพักปานใดแล้วแบบปะลูกไป
เออ อืม
มันฉันบ่คือกันเด้
อืม
เอาลูกไปนะ
<laughs> บักทีทีไปนำดิ
มันยังไออยู่
อืม
ท้องของทางนี้เด้
เอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่มันสั่ง้เลย
เอ ยลีลาลีลา เอ้ย เจน
เป็นจั่งใดเพิ่นว่าจั่งใด
อยากอันนั้น
ยิ้มไปยิ้มไปยิ้มไป
ยิ้มเด้อ
ยิ้มไปเด้อ
เอ้ยไอ้ช่างเด้ ไอ้ช่างเด้
ยิ้มไปยิ้มไปยิ้มไป
เอ้
ยิ้มไปเด้อคนไอนี่เนาะ
ย คน คนเป็น คนไอคนไข่ยังจะมาหล่อแต่เฮ้ย
เป็นไอซื่อๆแบบไอนะ
อืม เออไอแหละ กินน้ำเย็นเลย
เพิ่นกำลังโทรลมกันเพื่อ แย่งชิงตัวอาริต้านะตอนนี้ ผลิตว่าจั่งใด
เจ้าอันเจ้าเปลี่ยนเปลี่ยนมือไปบ่ได้บ่ลูกอาริต้าไปนำแม่วันที่สิบเอ็ดมา เปลี่ยนมือไปซะลูกไปถ่ายอันนั้นให้พ่อหน่อยดิ พ่อสิไปเซ็นสัญญาเนาะ เราขึ้นไปมื้อนี้แหละ เปลี่ยนมือไปเป็นอะไรลูกสาวคนสวย
ที่สิบเอ็ดมา
จ้าสิบเอ็ดมาค่ะ สิบเอ็ดมาค่ะ เปลี่ยนมือไม่ได้เลย
กำลังอ้อนให้ลูกเปลี่ยนมือเพราะว่าเพิ่นจองไว้แล้ว
อืม
แต่ก็เคลียร์ได้อยู่
วันที่เก้าเดินทางค่ะตอนเช้าค่ะ จะไปดูธุรกิจ
เอออยากไปก็ไปแล้วนะ
อืมเธอไม่น้อยใจเหรอพูดน้ำเสียงเหมือนเหมือนเบาๆแผ่วๆนะ
ป้าสิเปลี่ยนมือก็ได้
อืม เปลี่ยนมือค่ะ
อืม
มันมันมันถึงวันอาทิตย์วันที่สิบเอ็ดวันอาทิตย์เนาะ เปลี่ยนมือก็ได้ค่ะเอาใจคุณพ่อค่ะ
อืม
อืม เอาใจคุณพ่อบ้างค่ะ เธอเดินทางคนเดียวนะมื้อนี้นะเมื่อวานนี้ <laughs> บ่ทันรถเมล์เมื่อวานเพิ่นคาเกลือแมว
ทางไปได้ไหน
ฮะ เอ้าเกลือแมวมันออกไปแล้วรถมันเขาว่าประมาณหกโมงครึ่งเจ็ดโมงเนาะออกไปก็เจ็ดโมงเจ็ดโมงปลายนี่แหละเขากายนะ
อ่า
แล้วก็เมื่อวานนี่ก็เมื่อคืนนี่ก็บ่ได้ขึ้นรถก็มาขึ้นมื้อนี้มื้อนี้เราไปถ่าต้นเติมมื้อนี้ <laughs> ย่านบ่ทัน
ค่ะทางหนาเนี่ยเกิดมาเนี่ย
แอนแอน
เป็นตอนมา
ขึ้นแล้วขึ้นรถแล้วประมาณหกโมงครึ่ง ไปแล้วค่ะ
อืม
อืม
เลื่อนไปมื้อใดบัดนี้ เลื่อนไปมื้อใด
บ่ฮู้
เดินไปมือใหม่
อืมวันที่สิบเอ็ด ที่สิบเอ็ดกลับค่ะ
ใช่ว่าอันจองโรงแรมกับจองปี้ล่ะ
จองมื้ออื่น
อืม
อืม แชร์ไปนำแล้วเลื่อนมือเอา
อืมเลื่อนมือเอาลูก
เพราะว่าผู้นี้ก็อยากพาไปผู้นี้ก็อยากแย่งตัวผู้นี้ก็อยากแย่งตัว
จ้าคนสำคัญไงช่วงนี้เธอกำลัง กำลังถูกแย่งนะคะ
มันสิเป็นช่วงบ่บัดวิทย์ไปแล้วก็บ่ถูกแย่งหรอก
ฮะ อ่าฮะ
เอ้า
ช่วงนี้เธอเป็นคนสำคัญ
มันยังคือต้องสำคัญในตอนนี้
<laughs> อ้าวก็ก็ทุกอย่างมันก็มันสำคัญเดงานสำคัญเด คืองานคุณพ่อนี่ก็แบบเออก็สำคัญมันเป็นความตั้งใจของเราเด
อืม
อืม
อือฮึ
เออเออเออ
โอเคแม่นบ่
อืม เลื่อนไปก่อนก็ได้ค่ะเราเลื่อนได้อยู่
สรุปคือ เลื่อนได้ค่ะ แล้วเราก็เตรียมจะเดินทางไปกับคุณแม่วันที่เก้า วันที่ สิบเอ็ดมา
จ้า
หนึ่งมื้อที่ว่าจะไปเฮ็ดบุญวันที่เก้าบ่ เช้าวันที่สิบ
แม่น จ้าเสาร์อาทิตย์ออกเดินทาง
ออกเดินทางไปหลวงพระบาง
ไปไป ชีลมกันว่าจะไปไหนดี
ไป มีหลวงพระบางเมืองเฟืองบ่หรือว่า
แม่นวังเวียงเมืองเฟืองหลวงพระบางว่ากัน จะไปยังไงนะนายไป
ว้าวเราเคยไปบ่แล้วนอกจาก
หืม
นอกจากหลวงพระบางยังบ่ทันไปเทื่อ ค่าใช้จ่ายดูแลเราบ่
หืม คนครึ่งจ้ะ
อ้าวให้ไปนำยังว่าคนครึ่งฮะก็เว้าต้นคลิปนี่
จ้าจ้า
แม่แม่ดูแลหนูใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะ
เหมือนที่ไปไทยใช่ไหม
ใช่จ้า
เบิดเท่าใดแหละก็มาหารกันเนาะค่ะสมมุติมีสิบเอ็ดคน แม่นบ่
แม่แม่น จะมี
เดี๋ยว ที่ว่างหาว่างสองแม่นบ่ที่นั่งว่างสอง
เธอมี มีแม่กับพ่อเนาะ แล้วก็อันพ่อสีกับแม่คำพร แล้วก็แม่หมีพ่อนนตาเนาะแล้วก็แม่บุตรแม่บุตรไม่มีคู่ค่ะ
อือฮึ
อืมแม่บุตรไม่มีคู่เพราะคู่เธอไม่อยู่แล้วไงเป็นเจ็ดเนาะ
อือฮึ
แล้วก็แปดกับเธอ แล้วใครอีก
จักแล้วเจ้าวางสองบ่หนัง
สองสอง
เบาะหามีสิบสองแล้วว่าที่นั่ง
สิบ
สิบบ่
สิบเอ็ดกับคนขับ เบิ่งคู่แม่
ห้ากับแปดเนาะ
คู่แม่คำพร
ไม่มี
คู่แม่หมี หก
แม่
เจ็ดแม่บุตร แม่บุตรไม่มีคู่ก็เจ็ดไงแปดกับเธอไงแปด
อืมเป็นแปด และใช่ว่าจะว่าวางสองจ้ะ
แค่แปดค่ะ อาคิดมันเท่าอินไม่บุตรว่าว่าสิเอาอันนั้นไป
เออร้านเรา
เออสิเอาร้านเราไปบัดนี้เราก็บ่มีคนเราใส่ร้านเราหันอยู่เฮ็ดเวียก
อืม
เราจะไปคนเดียว
อือฮึ
เราไม่มีคู่ไง
เพิ่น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 
<laughs>
โอเค ตามนั้นเนาะ
จ้า
ถือสุดไปจักสุด คือสีแดดอลีชูหัน
โอ้ต้อง เออก็ต้องหลายๆสุดแน่เพื่อเปลี่ยนนั่นนู่นนี่เด้ ถ่ายรูปถ่ายหอยนั่นนู่นนี่ ก็เกียมไป
โอเค สรุปคือเปลี่ยนได้ค่ะ
เปลี่ยนเลยค่ะเอาใจค่ะเอาใจคุณพ่อบ้าง
เลื่อนค่ะ เอาใจตลอด ไปไทยก็ไปนำ ไปเวียดก็ไปนำ
อืมมันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีดีๆเด้ที่จะจะเก็บข้อมูลพ่อแม่ไปหันมานี่ เดี๋ยววันไหนวันหนึ่งเราก็จากกันอยู่ดีไง
หนูอยากเอาแฟนไปด้วย
อ้าวเออ ก็เออเอาเอาชวนผึ่งไปนำ
อยากเอาแฟนไปด้วย
ชวนผึ่งไปนำไหม
แต่อย่าเราบ่ไป
เนี่ยเฮ็ดได้ซะ อืม
<laughs> ค่ะฟังเบิ่งก่อนนะ
อืมโทรชวนผึ่งไปนำดู
เอาอามี่ไปนำบ่
ไปหลิไปหลิหลวงพระบางพุ่นปะ
อามี่ไป
มันจังม่วน
ไปด้วยอามี่
ม่วนนะมีผึ่ง
โอเคทุกคน
มีผึ่งไปนำก็ม่วนได้
แมนพอได้เว้าได้หัว
ม่วนเออ
เราปล่อยมุกตลอด
แม่น แบบมีฮามีเฮตลอดแล้วก็แบบเออคือชีวิตมันแบบมัน
มีสีสันวะ
สีสันเออ
มีเสียงหัว
แม่น
โอเคทุกคน
ก็อยากให้ลูกไปนำหั้นแหละ
เดี๋ยวสิลองชวนไอ้เผิ่งให้อีเมะโทรชวนเนาะว่าเราสิมาบ่
อืมอืม อืม
แต่ว่าส่วนหลายเราบ่ค่อยมักไปไสดอก
แม่น
เราเป็น introvert
<laughs> ไปกับคุณแม่บ้าง
โอเค ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นี่เด้อ
อืม
คือไอ้เผิ่งนี่ ตอนไปเวียงก็บ่ได้ไปเนาะ
อืม
ตอนไปเวียดนามก็บ่ได้ไป ไปไทยก็บ่ได้ไป แต่ว่ารอบนี้สิไปหลิ้นหลวงพระบางแล้วสิไปบ่
แม่น
ถ้าเบิ่งกันเนาะทุกคน บ๊ายบายเด้อ เฮ้ย
<laughs> อะไร
จึ้งตลอดเนาะสบายเลย
อะไร อะไรเธอ
บ่แม่นว่าย้านอามี่ตก
สงสัยนะสงสัยอะไรอะ
ย้านอามี่บ่ตกเด้อ เพราะว่าบ่อนที่เพิ่นอยู่มันแอร์ตกใส่เลย มันเย็น เพิ่นก็ยังบ่ทันคานทันหยังซ้ำ
<laughs> อือหืออื้อหือคิดถึงมากนะ อื้อหือคันไปเนี่ย
เอาไปนำ
ไปนำเหรอเธอจะไปกับคุณย่าเหรอเธอจะไปกับคุณย่าเหรอ <laughs>